ไปไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนไปภูทับเบิกนะครับ
ก่อนการเดินทางไปยังภูทับเบิก ผมและเพื่อนเข้าไปกราบไหว้เจดีย์กาญจนาภิเษก ซึ่งเป็นเจดีย์คู่บ้านคู่เมืองเขาค้อ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการเดินทาง สายลมกับท้องฟ้าที่สดใสของช่วงสายในวันนี้ บรรยากาศที่ชวนหลงใหลในการเดินทาง ทำให้ผมลืมความเหนื่อยล้าของการเดินทางที่ผ่านมา การได้เจอสิ่งใหม่ๆ ดูจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของผม ธรรมชาติบำบัด ดูจะเป็นคำที่มีความหมายเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง แต่หากว่าเราจะไม่เข้าใจมันได้ หากเราไม่ได้สัมผัสมันด้วยตัวเอง เหมือนกับอาหารที่เราไม่รู้จัก เคยเห็นแต่รูปของอาหาร เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่ารสชาติของมันเป็นอย่างไร ธรรมชาติก็เช่นกัน และแล้วพวกผมก็เข้าสู่ถนนแห่งความรู้สึกของธรรมชาติ กลิ่นอายของผืนดินและผืนป่า ความงามที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ดูจะทำให้ผมหลงเข้าไปในมนต์สะกดนั้น ดุจดังกุลสตรีงามที่ชายใดก็ต้องหมายปอง ความหลงใหลในธรรมชาติ ดูจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจง่ายสำหรับผมและเพื่อน ที่เบื่อความวุ่นวาย และแสวงหาความสงบ ที่ดูเรียบง่าย แต่ให้ความหมายกับมันไม่ได้ ดุจดังคำที่มีคนกล่าวไว้ว่า หนึ่งภาพ ล้านความหมาย ดูจะเป็นเรื่องที่ไม่เกินจริงแม้แต่น้อย ความตื่นเต้น บวกกับความประทับใจในการเดินทาง ความรู้สึกเหล่านี้ดูจะทำให้ผมเหมือนได้รีเฟรชร่างกายและจิตใจ ที่ต้องพบเจอเรื่องราวชวนปวดหัวอยู่เป็นประจำ
ข้างบนก็สวย
ข้างบนตรงนู้นเหรอครับ
ไม่ถ้าทำข้างบนนู้นข้างบนก็มีที่นอนสวยเหมือนกัน
อ๋อ ผมว่าจะลองดูก่อนนะครับ ดูไปเรื่อย
ลองขึ้นไปดูของเราก่อนก็ได้ ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไร
ๆครับผม
เดี๋ยววันหลังมาเผื่อได้มา
ครับผม อืมครับผม
นี่ลานกางเต็นท์เราก็มี
อันนี้ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่ไม่ได้ทำทางขึ้นนะครับ ต้องเดินไปแล้วก็ไม่ได้ทำถนนด้วย ดูครับ เป็นจุดชมวิวที่ทุกคนยังไม่เคยมา คิดว่าหลาย ๆ คนยังไม่เคยมา ไปดูกันครับ ก็มีน้อยคนนะที่รู้จักรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้น จำสมัยแต่ก่อนได้ไหม
เอาละ
ขุดกุจีไปทอดกิน
จริงเหรอ
เออไม่เคยทำบอก
กุจีมันอยู่ในขี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่กุจีเขาเรียกอะไรนะ
ด้วง
โอ้ยหนักเลยด้วง
จิ้งหรีด
เออจิ้งหรีด
ไป
ขุดจิ้งหรีดแล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรนะไปคั่วแล้วก็ตำน้ำพริกกิน โคตรอร่อย
ยายกูเคยทำแต่ยายกูชอบแมงดามากกว่า
แมงดามันหอมไงแต่ว่าใส่เยอะไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีกว่าที่คิด
นี่ กลางแม่งนี่เลย
เอาจริงเหรอ
เราเล่น
หายเหนื่อย บอกเลยว่าหายเหนื่อย
ผมและบูมจอดรถหาสถานที่กางเต็นท์อยู่สักพัก และแล้วเราก็เลือกกางเต็นท์ที่ไร่กมลเทพพิชิตหมอก โดยมีความหวังว่าตื่นมาตอนเช้าจะเจอบรรยากาศที่เต็มไปด้วยหมอกปกคลุมไปจนสุดลูกหูลูกตา การเดินทางเข้าไปยังจุดกางเต็นท์ด้วยความไม่ระวังของบูมจึงทำให้เกือบหลุดออกจากเส้นทาง โชคยังดีของบูมที่ยังมีสติ ไม่งั้นผมคงได้บอกลาเพื่อนผมอย่างแน่นอน
ครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่กางเต็นท์นะครับ อยู่ที่อะไรนะ ไร่อะไรวะ ไร่ กมลเทพ พิชิตหมอก น่าจะใช่ถ้าอ่านไม่ผิด ตอนนี้ก็ฝนใกล้ตกแล้วครับ เราก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจิมด้วยฝนหรือเปล่าวันนี้ ไม่ดูอะไรเลย บอกลมแรงมาก รู้สึกว่าเราจะอยู่หางฝนเลยนะครับ เพราะว่าฝนมันอยู่ข้างหลัง แล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นหางฝน ลมมันพัดมาทางนี้พอดี โชคดี แต่หนาวมากครับ ขนาดหางฝน
กาแฟร้อนกลายเป็นกาแฟเย็น
กาแฟไม่ร้อนอีกแล้ว แล้วประเด็นมันขมไง <laughs> กาแฟที่ไหนไม่ขม บรรยากาศ
ยามเช้าของไร่กมลเทพพิชิตหมอก กับการไม่ศึกษาสภาพอากาศก่อนการเดินทาง ทำให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเม็ดฝนที่โรยริน และเมฆฝนที่อยู่ไม่สูงมากนัก จนเหมือนกับว่าจะสามารถสัมผัสมันได้ ความประหลาดใจปนความผิดหวังที่ไม่ได้เห็นหมอก แต่ได้สัมผัสความหนาวเย็นกับเม็ดฝนที่โปรยปราย ดูจะเป็นความสุขของการเดินทางแบบ No Plan ของพวกผม การเดินทางสิ้นสุดลง แต่กลับเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตผม ที่เจอสิ่งที่ใฝ่ฝันมาตลอด ราวกับว่าเป็นการเปิดโลกสู่การเดินทางครั้งใหม่